การพัฒนาปลาสวยงามฮอลันดาหัววุ้นส่งออก พาทุกท่านไปชมความสำเร็จของการเลี้ยงปลาสวยงาม สามารถส่งออกไปจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศได้สำเร็จ จนได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ สาขาอาชีพเพาะเลี้ยงปลาสวยงามและพันไม้ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของนายศักดิ์ชัย นางเนินหุย ตันอริยะมีศิริกุลสองสามีภรรยาที่ได้ยึดอาชีพเพาะเลี้ยงปลาสวยงามหลากหลายสายพันธุ์ด้วยประสบการณ์เลี้ยงที่ยาวนานกว่า ยี่สิบ ปี ในพื้นที่กว่า สามสิบ ไร่ บริเวณหมู่ที่ สี่ ตำบลท่าผา อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ในนาม Sakchai Farm แบ่งพื้นที่การเลี้ยงเริ่มจากบ่อดินขึงด้วยตะข่ายล้อมรอบ เพื่อป้องกันศัตรูมารบกวนการเลี้ยงมีทั้งลักษณะเป็นทั้งบ่อดินและบ่อซีเมนต์ มีหลายรุ่น เมื่อได้ขนาดจึงจับขายส่งลูกค้าทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศ แถบเอเชียและยุโรป นายศักดิ์ชัยตันอริยะมีสิริกุล เจ้าของฟาร์ม Sakchai Farm กล่าวว่า ยึดอาชีพการเลี้ยงปลาสวยงามตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หรือ ยี่สิบหก ปีที่แล้ว ส่วนใหญ่ที่โดดเด่นจะเป็นสายพันธุ์ฮอลันดาหัววุ้น สามสี และแพนด้าปัจจุบันได้พัฒนาสายพันธุ์ใหม่เพิ่มมากขึ้น ส่วนใหญ่จำหน่ายไปต่างประเทศ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเกรด เอ เกรด สอง เอ และยังมีปลาเกรดรอง ราคาตั้งแต่ ห้าร้อยถึงสองพัน บาท การเลี้ยงไม่ยาก คนที่ไม่มีความรู้ก็สามารถเลี้ยงได้ โดยเจ้าหน้าที่กรมประมงจะมาให้ความรู้เรื่องโรคของปลาการส่งเสริมคุณภาพปลาให้สามารถส่งออกต่างประเทศได้ ซึ่งครอบครัวรู้สึกภาคภูมิใจกับการได้รับโล่รางวัลพระราชทานเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือเป็นความสำเร็จที่สูงสุดของครอบครัวที่สุดในชีวิต นางเนินหุยตันอริยะมีสิริกุล เจ้าของฟาร์มกล่าวว่าการเลี้ยงถ้าเป็นบ่อดินจะปล่อยเลี้ยงประมาณบ่อละ แปดร้อย ตัว แต่ถ้าเป็นบ่อขุนปลาใหญ่ปล่อยประมาณ ห้าร้อย ตัว ส่วนมากเป็นสายพันธุ์ฮอลันดากับพันธุ์หัวสิง ปลาทองสายพันธุ์ริวกิน โดยพันธุ์ฮอลันดาจะมีลักษณะมีครีบและหางยาว ถ้าพันธุ์ริวกินจะมีลักษณะกระโดงยกและหัวจะไม่มีวุ้น แต่ถ้าเป็นพันธุ์หัวสิงจะมีหัววุ้นและมีเขี้ยว หลังไม่มีกระโดง หางสั้น สายพันธุ์ที่ตลาดนิยมคือฮอลันดาหัววุ้นกับหัวสิง ส่วนพันธุ์ริวกินเป็นพันธุ์ปลาเกรดสูง คนทำน้อย ตลาดส่วนใหญ่จะส่งออกไปยังประเทศจีน เกาหลี ญี่ปุ่น และประเทศแถบเอเชียและยุโรปราคาจะเป็นผู้กำหนดเองตามเกรด เช่น เกรด สาม เอ สอง เอ เกรด เอ เกรด บี ส่วนเกรด ซี จะส่งตลาดในประเทศ อย่างปลาทองเคยขายได้ราคาสูงสุดตัวละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสำหรับการเลี้ยงแต่ละบ่อจะปล่อยลูกปลาที่คลอดออกมามีอายุได้ประมาณ สอง เดือนลงบ่อเลี้ยง ในพื้นที่แต่ละบ่อจะต้องคลุมตาข่ายเพื่อป้องกันศัตรูอย่างแมลง นก ปู หอย ปลาไหล และสัตว์อื่นๆเข้ามากินปลา มีการให้อาหารวันละสามมื้อ เลี้ยงประมาณ ห้า เดือน ก็จะมีเทคนิคการเลี้ยง คือ การปล่อยลูกปลาไม่ให้หนาแน่นจนเกินไป เพื่อจะช่วยให้ปลามีการเจริญเติบโตที่ไว มีขนาด สามจุดห้า ถึง สี่ นิ้ว สามารถจับส่งขายลูกค้าได้
ครับถือว่า มีความภาคภูมิใจมากเลย เพราะว่าในชีวิตนะครับการทำเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็น อาชีพอะไรก็แล้วแต่เนาะก็ต้องการประสบความสำเร็จในอาชีพนั้นแต่นี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จ ที่สูงสุดของชีวิตการเป็นเกษตรกรนะครับในสาขาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามครับถือว่ามีความภาคภูมิใจมากที่สุดนะครับ
ล่าสุดนี่ได้รับรางวัลอะไรครับ
ก็ได้รับโล่พระราชทานเกษตรกร ดีเด่นแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
เราทำอาชีพเลี้ยงปลาสวยงามนี้มานานแค่ไหน
เริ่มตั้งแต่ปี สี่สิบ นะครับแล้วก็เราสามารถที่จะเพาะเลี้ยงปลาได้แล้วก็สามารถขายได้ผมใช้เวลาประมาณสองปีนะครับก็ประมาณปี สี่สิบสอง สี่สิบสาม ครับ เริ่มจากนั้นมาจนถึงปัจจุบันก็ประมาณ ยี่สิบหก ปีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถเข้ามาศึกษาดูงานการเลี้ยงได้ที่ฟาร์ม ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หรือเพจศักดิ์ชัยฟาร์ม โกลเด้นพรีเมียมค่ะ